ติดตามรับชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงานกันต่อ เมื่อเขารู้ความจริง คนที่เขาเอาชีวิตคือย่าของเขา คนเราถ้ารู้ก็คงไม่ทำผิดพลาดไปแล้ว เขาจะทำอย่างไร ชมบทบาทจากพระเอกศรรามกันต่อสำหรับฉากนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับคืนนี้เราจะแสดงกันจบเรื่องเลยครับพี่น้อง ยังมีตอนสนุกสนุกให้พี่น้องได้ชมกันอีกหลายวรรคหลายตอนนะครับ ตอนนี้มินทราได้มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่เขตแดน เขาไม่รู้จะทำอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดูที่ว่าจะมีใครมาช่วยออกความคิด กับคนที่ผิดแล้วสำนึกผิดได้นะครับท่านผู้ชม
คนเรานั้น ต่างกันล้วนชาติกำเนิด บางสุดแสนประเสริฐ เกิดมาแสนสบาย บางอับเฉา เศร้าโศกครวญคราง ไม่มีเว้นว่างวาย สิ่งเลวร้ายหลอกหลอน กรรม ซ้ำสร้าง ไม่จืดจ สู่ทาง สะท้อน ใครสร้างกรรม ไม่มีคำว่าอุทธรณ์ นรก รอแน่นอน ควรคิดก่อน สร้างกรรม ควรหยุดยั้ง สู่ทางสร้างธรรมกันเถิด โลกนี้แสนประเสริฐ เกิดราศีดีงาม เลวชั่วร้ายจะพาให้ใจเราต่ำเข้าลึกถึงทางธรรม อย่าสร้างกรรมเลยหนอ มัว ลง ไฟ มากเพียงใด ยิ่งพาให้ใจท้อ เจ้ามินทราช่างเกิดมาเศร้า จริงหนอ อาภัพ ทั้งแม่และพ่อ คนรักก็ จากไกล